สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดทสวนน้อยร้อยความสุข ของ Madam Kapi Tanner แล้วก็ ลุงมาคุดนะคะ ว่ายังมีอะไรเหลือบ้างนะคะ ทำไมถึงใส่เสื้อกันหนาว หนาว 14 องศาค่ะวันนี้ฝนตก อากาศลดหวบหาบจากที่ร้อนนะคะ หน้าร้อน วันนี้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเพื่อนๆ มาชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรเหลือบ้าง ก็มีดอกไม้ค่ะ ไม่ได้แต่งเลยเพื่อนๆ เนี่ย ไม่ได้ตัดมันทิ้งเลย ไม่มีเวลาตัดเลย วันๆหนึ่ง มะกรูดก็งามวันงามคืนนะคะเพื่อนๆ ตอนซื้อมาต้นเล็กๆค่ะมะกรูด ดูแถวบนก่อน แถวบน ก็ดอกไม้เหมือนกัน สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะคะ แดดยังออกอยู่เลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันพันธุ์เดียวกันค่ะ แต่ว่าคนละ คือสายพันธุ์เดียวกันแต่คนละแบบ ดอกคนละแบบ สวยไหมคะนี่ สี ส้มๆเนาะ อันนี้สีชมพู อันนี้เพื่อนๆดูนะคะ ผักชีค่ะผักชี พอได้กินได้แอมอยู่ค่ะผักชีไทยกับผักชีลาว นี่ งามงามทำลาบนะเพื่อนๆ ใครทำลาบมาเอาเลยนะ สะระแหน่ งามงามหอมอบอวน อันนี้ดอกไม้มันก็ออกดอกหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลือแต่ลูกมันละ อันนี้ค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ดอกสีแดงนี่ ลูกมันก็สีแดง ลูกมันก็สุกแล้วนะคะนี่ มันจะออกช้ากว่าไอ้ดอกสีขาวนี่ดอกสีแดง งอมเชียว อันนี้ก็ธรรมดาที่มันออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆที่เราถ่ายให้ดู 2-3 กระถางเนี่ยที่มันออกได้กินไปแล้ว อันนี้กุหลาบ มีเวลาตัดดอกมันออกมันก็เลยแตกยอดใหม่ดอกกุหลาบนะคะ สตรอเบอรี่ นี่ค่ะต้น อันนี้ที่เราบอก แอปเปิ้ล กำลังแตกเลยนี่ กำลังแตกเลย ถ้าทางปีหน้าจะได้กินซะแล้ว แต่จะทันไหมเนี่ย ทีนี้ไฮไลท์นี่ดอกลิลลี่เพื่อนๆจ๋า เสียดายต้นสีแดงนี่มันได้แค่ดอกเดียว ดอกสีแดงหอมหอม เนี่ย กำลังจะบานนะคะนี่ ถ้าบานเมื่อไหร่นะ จะมาถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่สีชมพูนี่ ทางนู้นบานแล้ว บานหันหน้าหนีไปทางนู้นแล้วเนี่ย ดูหน่อยดูหน้าหน่อย สวยไหมคะนี่ ตรงนี้มี4ต้นค่ะ 4ต้นกำลังออกดอก เนี่ย ใกล้แล้วนะ อีก2วัน บานหมดอีก2วันจะถ่ายให้ดูเฉพาะตรงนี้เลย สวยมากเลย ไม่สวยเปล่านะคะเพื่อนๆ สวยแล้วหอมด้วย อันนี้ กุ้ยช่ายนะไม่ใช่ขึ้นช่ายนะ กุ้ยช่าย ใช่ไหม ใช่ กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายใส่กับผัดไทยนั่นนี่งามงาม ใครจะเอาไปผัดไทยเอาได้เลยนะคะ นี่งามมากกระถางเดียวกินได้เยอะเลย ตรงนั้นก็ดอกกุหลาบที่มันเป็นช่อๆนะคะเพื่อนๆ มันบานหมดแล้วนะตรงนั้น กำลังออกดอกใหม่ก็มีตุ่มๆ ในสวนน้อยร้อยความสุขเราก็เหลือเพียงเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะมองไปตรงนั้นก็สตรอเบอรี่เนาะ งามสตรอเบอรี่นี่แหละ สวยนะคะเพื่อนๆ สวย กุ้ยช่าย แต่ทำขนมไม่เป็นค่ะ ถ้าทำเป็นก็จะทำแบ่งให้เพื่อนๆกินอยู่ละค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย